ห้ามลบ
ทวิสเตอร์
ได้พี่
แพรแม่อยากเห็นแมงกะพรุนน่ะแม่แมงกะพรุนหน่อยเร็ว
เปรี้ยวหวานลงตัวเป๊ะ
แม่อยากเห็นแมงกะพรุน
ความมันแบบหยุดโลกกับภารกิจลุ้นระทึกของซูเปอร์ฮีโร่คันเหล็กนำทีมโดยโรเบิร์ตดาวนีย์จูเนียร์และกวินเนธพาโทร
Let's face it, this is not the worst thing you've probably done.
ชมเบื้องหลังสุดยอดภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟที่ทั่วโลกตั้งตารอใน Iron Man TV Special อาทิตย์ที่ 17 เมษายน 11 นาฬิกา
ไอ้ยังอ่ะ
แมงกะพรุน
อยากเห็นปูอยากเห็นปู
ลบตรงนี้ออก
ไม่ต้องลบไม่ต้องลบเราตั้งข้างๆนั่นแหละ
Universe 2008 ส่งผลงาน
ปูเขียนตรงนี้เหรอ
สร้างสรรค์ด้วยตนเองที่ช่อง7สีหรือทาง mtu@ch.com
อีหี
พฤษภาคมนี้ เจ้าของผลงานที่ได้รับ
ขออีขีไม่ขอขี้
พร้อมความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการประกวด Miss Universe ปีนี้
ขี้ผี มาใจขี้ผีเนี่ยขี้
ขี้
อาผ้า
ขี้ผ้า
ขี้ผ้า ขี้ผ้าต้องเขียนแบบนี้ ขี้ผ้าถูกแล้ว ฉันขอวาดปูได้ไหม ก่อนนี้ เอาไปขอวาดเลยค่ะ ใจลบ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  หมดแล้ว
แม่ถ่ายรูปขึ้นกันทั้งนั้นเลยอ่ะ มีแต่หล่อๆเต็มจอ
นางฟ้ามาทำอะไรอ่ะ
แต่ดันมาเจอกอริลลา
อ้าวนางฟ้า เดี๋ยว นางฟ้า
โอ้ ตาตาจมูกจะให้รู้ไหม
แต่มันกลับไม่ใช่
ไม่ ไม่อยากให้
พอต้องถ่ายรูปไปจริงๆเนี่ยมันกลับรู้สึกใจหาย คุณว่าฉันบ้าไหม
อย่าให้ดีเคที่เป็นสปอนเซอร์ได้ยินใช่ไหม
ลบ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 อันไหนลบอันไหนลบโบโบโบ หมดหมดหมด